ผมเจ้าของร้านบะหมี่หัวโตครับร้านบะหมี่หัวโตเปิดมาประมาณ เก้าปีแล้วครับรวมทั้งตั้งแต่สมัยคุณพ่อครับพ่อเปิดมาสี่ปีมาเกือบยี่สิบปีครับจุดเด่นของที่ร้านบะหมี่หัวโตก็คือเส้นเราทำเองครับ หลักๆเป็นบะหมี่นะครับแล้วเราก็เสิร์ฟเป็นพวกข้าวและของว่างนะครับบะหมี่เราก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวใส่หมูแดงใส่หมูกรอบใส่หมูตุ๋นนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ทานหมูเรามีไก่ย่างเทริยากินะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เรามีเป็นมังสวิรัติเป็นเต้าหู้พะโล้แล้วก็เห็ดหอมไข่ต้ม ครับถ้าคนไหนที่สนใจจะมา ลองชิมที่ร้านนะครับก็ร้านเราจะตั้งอยู่บนถนนนครชัยศรีนะครับหลังตลาดศรีย่านนะครับ มาได้สองทางนะครับมาทางถนนนครชัยศรีก็สามารถจอดรถได้วันคู่วันคี่ริมถนนนครชัยศรี เขตด้วยแล้วก็ เดินทะลุตลาดมาเราจะอยู่ตลาดศรีย่านครับแล้วก็อีกทางหนึ่งเป็นถนนสามเสนนะครับก็จะมีทางเข้าเป็นทางเข้าทางห้างเอดิสันนะครับสามารถจอดรถที่ห้างได้เป็นจอดรถเสียเงิน ก็เดินจากที่จอดรถมาประมาณห้าสิบเมตรครับ